ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ประวัติพระเครื่องหลวงปู่นาควัดระฆัง สำหรับการเรียนเวทมนต์ และวิปัสสนากรรมฐานนั้น ท่านได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์และศึกษากับสี่สมเด็จดังนี้ หนึ่ง สมเด็จพระพุทธจารย์ฤทธิ์วัดแจ้ง หรือปัจจุบันเรียกว่า วัดอรุณราชวรวิหาร ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่นาคนั่นเอง ท่านมีอาคมแก่กล้าในด้านการทำเครื่องรางของขลัง โดยเฉพาะ ตะกรุดหนังหน้าผากเสือ สำนักนี้ไม่เป็นสองรองใคร ครั้นพอท่านเรียนวิชานี้สำเร็จ การจะหาหนังเสือมาทำนั้นต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ซึ่งมันเป็นบาปหนัก ท่านจึงมาดัดแปลงในโลหะต่างๆ เช่น ทองคำ เงิน นาค ทองแดง อลูมิเนียม และตะกั่ว ลักษณะการลงและการบริกรรมคาถากำกับในตัวตะกรุด ท่านจะทำไว้ให้มีฤทธิ์อยู่ในหลายแบบ เช่น ดอกนั้นเด่นทางด้านคงกระพันชาตรี ดอกนี้เด่นทางด้านค้าขาย เมตตามหานิยม ดอกนู้นเด่นทางด้านมหาอุด ซึ่งในสมัยนั้นใครที่เข้าไปขอท่านก็จะเมตตาหยิบให้ พร้อมอธิบายวิธีการใช้ให้ สอง สมเด็จพระสังฆราชแพร วัดสุทัศน์ สมัยนั้นดำรงสมณศักดิ์เป็น พระธรรมโกษาจารย์ ซึ่งเป็นพระอนุสาวนาจารย์ในสมัยที่หลวงปู่นาคเป็นพระภิกษุนั่นเอง หลวงปู่นาคได้รับการถ่ายทอดและศึกษาวิชาการลงยันต์ร้อยแปดชนิด ครบสูตรในการลงยันต์เททองพระกิ่งพระชัยวัฒน์ซึ่งเป็นตำรับวิชาสุดยอดของการสร้างพระกิ่งในสายวัดสุทัศน์นี้ และสำหรับวัดสุทัศน์หากตามประวัติจะทราบว่าหลวงปู่นาคท่านจะสนิทกับพระครูมูล ซึ่งโยงกันถึงได้ว่าเป็นศิษย์ร่วมรุ่นเดียวกันเอง สองเกจิท่านนี้ไปมาหาสู่กันบ่อยครั้ง จึงไม่แปลกที่พระสมเด็จของพระครูมูลถึงได้มีมวลสารพระสมเด็จเก่าของวัดระฆังไปผสมกันเป็นจำนวนมาก และบางครั้งก็พบว่าพิมพ์สมเด็จมีหน้ามีตาและพิมพ์เกศบัวตูมของพระครูมูล มีปรากฏในแม่พิมพ์ที่หลวงปู่นาคท่านกดพระด้วย สาม สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หม่อมราชวงศ์เจริญ อิสรางกุล ณ อยุธยา ในสมัยนั้นท่านดำรงตำแหน่งสมณศักดิ์เป็น พระธรรมไตรโลกาจารย์ และเป็นเจ้าวาดวัดระฆัง สืบต่อจากสมเด็จพระพุทธบาทปิลัน หรือหม่อมราชวงศ์ทัตเสนีวงศ์ ณ อยุธยา เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญท่านเป็นศิษย์องค์สุดท้าย ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีในสมัยบั้นปลายชีวิตของสมเด็จโต สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญท่านได้ร่ำเรียนวิชาการทำผงวิเศษจากสมเด็จโตและเป็นกำลังสำคัญในการลบและจัดทำผงวิเศษทั้งห้าชนิดเพื่อถวายให้สมเด็จโตสร้างพระวัดระฆังรุ่นแรก มาถึงยุคที่ท่านเป็นพระอาจารย์ให้หลวงปู่นาคท่านก็สอนการทำผงนี้ให้จนสำเร็จครบหลักสูตรเช่นกัน ดังนั้นพระสมเด็จหลวงปู่นาคท่านสร้างจึงเป็นพระที่มีการ สร้างเหมือนกับสมเด็จวัดระฆังรุ่นแรกนั่นเอง สี่ สมเด็จพระสังวรนุวงศ์เถร หรือชุ่ม วัดราชสิทธาราม หรือวัดพับ เกจิท่านนี้เป็นอาจารย์สอนวิปัสสนาให้กับหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอกนั่นเอง หลวงปู่นาคก็ได้มาเรียนวิปัสสนาที่สำนักนี้จนสำเร็จเช่นกัน หลังจากที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญท่านมรณภาพแล้ว หลวงปู่นาคก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามองค์ที่เก้า สำหรับเรื่องการสร้างวัตถุมงคลต่างๆ โดยเฉพาะ ประเภทพระเนื้อผงนั้น ท่านจะเน้นถึงความสำคัญเกี่ยวกับผงวิเศษที่นำมาบดผสมในการสร้างทุกครั้ง ใช้ผงถูกต้องตามสูตรที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตเคยสร้างไว้ โดยเรียนมาจาก สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ หลวงปู่ได้สร้างวัตถุมงคลทั้งพระสมเด็จและพระเนื้อผงและพระเหรียญไว้เป็นจำนวนมาก เท่าที่ทราบไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ พิมพ์ขึ้นไป ทางวัดจัดสร้างบ้าง ลูกศิษย์สร้างบ้าง และวัดอื่นสร้างบ้าง และไม้ท่านปลุกเสกให้บ้าง พระยุคแรกประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ท่านได้สร้างพระเป็นจำนวนมาก โดยได้ผสมผงเก่าสมเด็จโต ผงพระปิลัน ผงอิทิเจ ซึ่งหลวงปู่ ได้ปลุกเสกเองตามตำราสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี โดยได้นำผงเก่าทั้งหมดมาบดเป็นแท่ง และเขียนอักขระยันต์ลงแผ่นกระดานหนึ่งร้อยแปดครั้ง จึงได้ลบผงบนแผ่นกระดาน นำมาสร้างพระสมเด็จและพระผงต่างๆ เช่น วัดปราสาทในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก และวัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดละครธรรม วัดชิโนรส และวัดอื่นๆอีกหลายวัดที่ไม่ได้กล่าวถึงเป็นต้น การปลุกเสกวัตถุมงคล หลังจากภาพพิมพ์เสร็จ หลวงปู่นาคจะให้ลูกศิษย์นำพระเครื่องทั้งหมดไปไว้ในพระอุโบสถ หลังจากทำวัดสวดมนต์เย็นเสร็จแล้ว ท่านจะปิดประตูโบสถ์อยู่เพียงลำพังท่านเดียว และทำการปลุกเสกพระจนถึงเที่ยงคืน จึงกลับกุฏิจำวัด รุ่งขึ้นจึงนำพระทั้งหมด ไปไว้ที่วิหารสมเด็จโต ทำการปลุกเสกตอนกลางคืนอีกวาระหนึ่ง จากนั้นก็ทำการปลุกเสกในกุฏิของท่านอีกครั้ง เป็นอันเสร็จพิธีการ การปลุกเสกพระสาเหตุที่ท่านทำเช่นนี้ ท่านได้เมตตาเล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อพระประธานในโบสถ์ท่านศักดิ์สิทธิ์ เราเป็นเพียงพระภิกษุที่มาอาศัยสถานที่พำนัก จะทำสิ่งใดก็ต้องบอกกล่าวท่าน ให้ท่านช่วยปลุกเสกให้ด้วย จึงจะถูกต้อง ส่วนที่นำเข้าวิหารสมเด็จโต เพราะสมเด็จโตท่านนี้เป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังมาก่อน และเป็นครูบาอาจารย์ของข้า จะทำอะไรก็ต้องบอกกล่าวท่านก่อน แล้วให้ท่านมาร่วมรับรู้ และช่วยปลุกเสกแผ่พลังจิต ให้พระเครื่องเหล่านี้ด้วยจึงจะสมบูรณ์ พระสมเด็จของหลวงปู่นาควัดระฆัง เป็นพระสมเด็จที่มีส่วนผสมของเศษแตกหักของสมเด็จวัดระฆังที่ท่านได้เก็บรวบรวมไว้เป็นจำนวนมาก จากการที่มีประชาชนนำเศษพระแตกหักของพระสมเด็จมาทิ้งไว้ที่วัดระฆัง และการค้นพบพระสมเด็จจำนวนมากบนหลังคาโบสถ์วัดระฆัง ซึ่งท่านได้นำพระสมเด็จที่แตกหักทั้งหมด ร่วมกับการสร้างผงพุทธคุณของท่านตามตำราของสมเด็จโต ทำให้พระสมเด็จของท่านโดยเฉพาะพระในยุคต้นๆช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีเนื้อหามวลสารจัดจ้านน่าบูชายิ่งนัก นับว่าเป็นพระตระกูลสมเด็จที่มีเนื้อหามวลสารของพระสมเด็จวัดระฆังผสมไว้มากที่สุด มากกว่าสำนักอื่นที่ท่านได้มอบบางส่วนไปผสมสร้างพระให้วัดอื่น เช่น สมเด็จนายเผ่าวัดอินทร์วิหาร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แต่เนื่องจากท่านได้สร้างพระพิมพ์ทรงของพระสมเด็จต่างๆไว้มากมาย ในวงการจึงนิยมเล่นหากันเฉพาะพิมพ์นิยมบ้าง พิมพ์ของท่านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวใครเห็นก็ทราบว่าเป็นพระของท่าน เช่น พิมพ์เทวดาสามชั้นหูบายศรี พิมพ์ปกโพ พิมพ์ชิ้นฟัก พิมพ์เทวดาขัดสมาธิเพชร พิมพ์รูปเหมือนสมเด็จโต พิมพ์ซุ้มระฆัง เป็นต้น สำหรับพระสมเด็จของท่านที่สร้างมาเนื้อหาจัดจ้าน แก่ผงพระสมเด็จ หรือมีการฝังตะกรุดไว้เป็นพิเศษ ตั้งแต่หนึ่งดอก สองดอก หรือสามดอก จะหายากมาก และเป็นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยจะเช่าหากันในราคาสูงกว่าปกติหลายเท่า เป็นที่น่าแปลกใจมาก พระสมเด็จของหลวงปู่นาควัดระฆังไปมีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์เป็นอย่างมาก ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศดังกล่าว มาควานซื้อกลับไปยังประเทศของตนเป็นจำนวนมาก ทำให้จำนวนพระสมเด็จของหลวงปู่นาควัดระฆังในปัจจุบันมีจำนวนลดลงเป็นอย่างมาก พระเก๊และพระยัดวัดจึงมีมากมาย ถึงแม้ว่าพระของท่านอาจจะยังไม่แพง แต่อนาคตน่าจะได้รับความนิยมมากขึ้น เพราะผสมผงเก่าของสมเด็จโต และปลุกเสกอย่างพิถีพิถัน อีกทั้งประสบการณ์และพุทธคุณของท่านก็ครอบจักรวาลเหมือนกัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่